แม้จะเป็นการรวมพลังจิตที่ได้ทำการสร้างสติสัมปชัญญะแบบฤาษีที่มีการฝึกมาแต่โบราณกาลด้วยการพยายามบังคับควบคุมจิตกำหนดจิตด้วยสติสร้างระบบสะกดจิตตัวเองให้จิตมีสติตื่นโพลง ให้จิตเป็นตัวรู้เป็นธาตุรู้ทำสติได้เก่งฝึกไปจนกระทั่งกลายเป็นคนที่สร้างฌานที่มีสติมีปัญญาได้มีจิตวิญญาณที่เป็นตัวรู้มีการระลึกรู้อยู่แต่ก็รู้อยู่เปล่าๆใดๆอย่างน่าเสียดาย มิได้นำตัวรู้ธาตุรู้นั้นๆไปเปลี่ยนเป็นพลังงานที่จะก่อประโยชน์แก่ตนและแก่ผู้อื่นเลยแม้แค่คิดนึกสร้างสรรค์อะไรหรือแม้แค่พิจารณาศึกษาธรรมใดๆ กลายเป็นนักพรตที่จมอยู่กับจิตนิยมเชิงหนึ่งเท่านั้นเอง บางหมู่บางพวกที่ทำได้จริงแล้วจะบังคับพลังให้พุ่งออกไปนอกตัวเพื่อไปศึกษาสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งก็เป็นไปได้ชั่วขณะ เปรียบเสมือนพลังเสียงที่ออกไปมีกำลังได้เท่ากับกำลังที่ส่งออกไป พ้นจากนั้นแล้วก็ไม่มีพลังฤทธิเดชใดๆเช่นกันและเป็นการได้ยากแสนยากทั้งไม่มั่นคงถาวรเลย พระพุทธองค์สอนว่าไม่สมควรไปวุ่นวายหรือไปหลงไหลส่งให้เลิกเสียเพราะไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายคลายและให้ศึกษาพลังภายในตนภายในกายและใจของแต่ละคนนี่แหละ ผู้ที่ยังไม่รู้จักจิตวิญญาณจริงจะเดาจิตวิญญาณของคนหลังจากตายแล้วก็จะพบว่ามีสภาพตามที่แต่ละคนจะเดา ส่วนมากจะเดาว่าคงจะไม่ผิดอะไรกับสภาพของจิตวิญญาณที่เคยอยู่ในร่างกายของคนเป็นๆนี้ วิญญาณนั้นจะทำอะไรอะไรก็เดาว่าคงจะทำได้เช่นเดียวกันกับคนเป็นๆนั่นเองแถมหลอกกันว่าจะเก่งกว่าคนเป็นๆเสียอีกและก็จะยังทำอะไรอะไรเหมือนกับจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างกายอันมีดินน้ำไฟลมประกอบประชุมกันครบครันนี้ทำได้เขาเดากันอย่างนั้น ซึ่งแท้จริงผิดถนัด จิตวิญญาณที่ไม่มีร่างกายอันประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมประชุมกันครบ ไม่มีอวัยวะน้อยใหญ่สมบูรณ์ ลักษณะนี้ภาษาบาลีเรียกสั้นๆว่า ไม่มีสุรภาโวนั้น ก็จะไม่สามารถมีสติมันโตคือจะไม่สามารถมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมจนมีเรี่ยวมีแรงให้ก่อเกิดการกระทำใดๆได้เหมือนความรู้สึกของจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของคนเป็นๆที่มีธาตุดินน้ำไฟลมประชุมกันอย่างวิจิตรและมีอวัยวะน้อยใหญ่ครบครันอันเรียกว่ามีสุรภาโวนี้เลย ที่จริง โลกอันคือร่างกายที่ประกอบประชุมไปด้วยดิน น้ำ ไฟ ลม และอวัยวะน้อยใหญ่ครบครันสมบูรณ์พร้อมที่ยังมีจิตวิญญาณอยู่นี้เท่านั้น ที่จะพึงอาศัยศึกษาปฏิบัติเพื่อให้บรรลุธรรมได้ พระพุทธเจ้าทรงยืนยันไว้ว่าอย่างนี้จริงๆ โดยมีพระบาลีว่า อิทธะพรหมจริยวาโส อิทธะหมายถึง โลกอันคือร่างกายที่ประกอบประชุมไปด้วยดิน นี้ พรหมจริยวาโส หมายถึงอันเป็นที่อยู่ได้ของพลังงานวิญญาณ ที่สามารถศึกษาพัฒนาได้จนที่สุดถึงขั้นพรหมหรือขั้นจบสูงสุดทางศาสนา จิตวิญญาณที่หมดสุรภาโวแล้วนี่ มันหมดสติมันโตด้วย เพราะมันไม่ได้อยู่ในโลกนี้ ไม่ได้อยู่ในอิทธะ ไม่ได้อยู่ในโลกที่เป็นมนุษย์ชมพูทวีป มนุษย์ชมพูทวีปหมายความว่าผู้มีสุรภาโว มีสติมันโต และมีอิทธพรหมจริยวาโส คือคนผู้มีลักษณะสามนี้ในตน ไม่ใช่หมายความว่ามนุษย์ที่เป็นชาวอินเดียดังที่เข้าใจผิดๆเป็นเถนตรงผ่าซื่อกันมาแต่โบราณอย่างนั้นดอก มนุษย์ที่มีรูปนามขันธ์ห้า มีสุรภาโว มีเนื้อหนังร่างกาย ที่ประกอบประชุมไปด้วยดิน น้ำ ไฟ ลม ดังกล่าวแล้ว นอกจากมีเนื้อหนังครบพร้อมแล้ว ยังมีสติได้เต็มเป็นที่สุด สติมันโต คนไม่มีสติเต็มก็บรรลุไม่ได้ ไม่เป็นมนุษย์เต็มรูปของลักษณะที่เรียกว่าชมพูทวีป เป็นผู้ที่ได้อาศัยแผ่นดินไม่เต็ม ถ้าจะเรียกชมพูทวีป คือคำว่าทวีปหมายเอาโลก หรือเป็นผู้ที่ได้องค์โลก ก็เป็นผู้มีองค์แห่งโลกไม่เต็ม เพราะฉะนั้นโลกที่ย่อเอาไว้ว่ากายาวา หนาคืบ กว้างศอก พร้อมทั้งสัญญาและใจนี่จะต้องมีองค์เต็ม จึงจะมีบทบาทแห่งจิตวิญญาณเต็มๆ จึงจะตรัสรู้ได้ ทีนี้คนที่ยังเป็นนี่มีสุรภาโว มีสติมันโต ก็จึงรู้สึกอะไรต่ออะไรนี้ได้ ทำอะไรต่ออะไรนี้ได้ครบครัน แต่พอคนตายแล้ว 1. สุรภาโวไม่มี ดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่มี 2. สติมันโตก็ไม่มีอีก อยู่ในภวะภพ ในรูปของวิญญาณ สภาพรู้ที่อยู่ในภวังค์ คืออยู่ในกรอบที่ไม่มี1ถึง2 จะขออธิบายโดยการยกตัวอย่างตามที่ของใครๆมีทุกคน ซึ่งเห็นว่าเป็นเรื่องที่เทียบเคียงได้ใกล้เคียงมากทีเดียว เช่น เวลาเรานอนหลับ สติตกสติไม่มีแล้ว หลับไปตามอำเภอของกำลังจิตและกิเลส เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว จิตมันก็เป็นสภาพรู้รส รู้ตามเรื่องไปเลย จะฝัน มีฝัน มีนิมิต มีรูป มีตัว มีสี หรือไม่มีรูป ไม่มีสีก็ตาม มันก็จะเหมือนเรามีตัว มีเราจริงๆอยู่อย่างนั้นอย่างนั้น แต่ที่จริงไม่มี ไม่ได้ใช้สุรภาโวแล้ว เป็นแต่บทบาทของสัญญาจิตกับอุปทานจิต เหมือนเรามีเนื้อมีตัว แล้วก็รู้สึกไปเป็นรูปเป็นร่าง เป็นโน่นเป็นนี่ เหมือนกับมีสัมผัสเองกับของจริงเลย แต่ไม่มีพลังสติที่สามารถจะให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เราประสงค์ลึกๆของเราได้ บางทีมันกำลังเป็นเรื่องร้าย เราไม่อยากร้ายเลยนะ ถ้าตื่นออกมามีสติเต็มๆได้ มีสุรภาโว ใช้อวัยวะที่มีดิน น้ำ ลม ไฟได้ เรามีกำลังสลัดได้ ทำได้ เราก็ไม่เอาฝันร้ายนั้น เราก็จะพยายามตื่นออกมาอาศัยโลกเต็มๆ ทวีปเต็มๆนี้ได้ ฝันก็หายไป นิมิตร้ายก็หมดไป แต่ถ้าไม่มีสติเต็มๆ หรือสติไม่มากพอก็สลัดไม่ได้ อาการจิตที่ฝันอยู่ นิมิตมีอารมณ์อยู่อย่างนั้น ก็จะจมอยู่กับความเป็นอย่างนั้นไปอยู่เช่นนั้นแหละ และถ้าผู้นั้นไม่มีสุรภาโว คือร่างกายดินน้ำไฟลมนี้จริงๆ แล้วมันจะเป็นอย่างไร ก็ลองนึกดู แค่นี้ก็คงพอจะเข้าใจความไม่เก่งของจิตวิญญาณที่ไม่มีร่างไม่มีกายแล้ว พอได้กระมัง แต่ก็ยังไม่ตรงอย่างละเอียดละออหมดดอกนะ พระพุทธเจ้าตรัสถึงกรรมของจิตว่า จิตที่คิดประทุษร้าย ถ้าตายลงบัดนั้น ก็เหมือนถูกจับวางไว้ในหลุมนรก ก็เหมือนกับที่เรานอนหลับฝันดังที่อธิบายผ่านมานั้น ระลึกเทียบได้เลย สภาพจิตอารมณ์จิตอย่างนั้น พอขาดจากสุรภาโว สติมันไม่มี เราจะรู้สึกเหมือนกองอยู่ในหลุมนรก มีอาการที่ร้ายที่ทุกข์นั้นไหม เมื่อมันไม่มีรูปนามขันธ์ห้า ไม่มีสติด้วย จะเห็นได้เลยว่า อุปทานตัวนี้มันเป็นอุปทานจริงๆ เป็นอัตตา เป็นตัวตนของอัตตา แล้วก็ต้องทุกข์ต้องสุขไปตามอัตตานั้น เราช่วยตัวเองในฝันไม่ได้ สติก็ไม่มี สุรภาโวก็ไม่มี มันก็จะทุกข์ ก็จะเป็นจริงตามจิตที่ยึดที่หลงไปเลย นานเท่าฤทธิ์แรงของอกุศล หรือกุศลวิบากจิตที่มีจริงเป็นจริง และอีกอันหนึ่ง อัตตาที่ว่านี้ ฝันหรือนิมิตที่กำลังกล่าวถึงนี้ มันก็คือจิต คือวิญญาณที่ไม่มีสุรภาโว ไม่มีสติมันโต มันจะมาทำอะไรใครไม่ได้ ฝันมาทำอะไรแก่ใครคนอื่นได้ไหม เพราะฉะนั้น วิญญาณก็หลอกใครไม่ได้ วิญญาณที่ยังเป็นอัตตาจึงคือของตนเองก็หลอกได้แต่ตัวเอง ผีหลอกทั้งหลายจึงคือตัวเอง หลอกตัวเองทั้งสิ้น วิญญาณเข้าทรงทั้งหลาย จึงคือตัวเองเป็นตัวเอง มีตัวเองเก่ง แต่ตัวไม่รู้ และอีกอย่าง ใครๆก็สอดรู้สอดเห็นฝัน เข้ามาร่วมจริงร่วมเล่นกับฝันของเราไม่ได้ฉันใด ใครๆก็จะเห็นอัตตาจิตของเราเห็นฝัน หรือเห็นจิตวิญญาณของเราหรือของใครๆไม่ได้ฉันเดียวกัน ใครจะเห็นจิตวิญญาณของคนอื่น เห็นผี เห็นเทวดาที่เป็นตัวตนของผู้อื่นนั้น ก็ย่อมเห็น ย่อมร่วมจริงร่วมเล่นด้วยไม่ได้ ฉันเดียวกัน ที่เห็นนั้นจึงผิด นี่ ก็พยายามหาปฏิภาณหานิรุตติมาเทียบมาอธิบาย มันอธิบายยากมาก คงพอจะเข้าใจตามได้บ้าง ขณะนี้ก็อธิบายไปเป็นหลายเชิง ซึ่งจะบอกว่าวิญญาณมันไม่มีก็ไม่ใช่ มันมี แต่วิญญาณไม่มีอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจสภาพอยู่ คิดเดาเอาอยู่ มันไม่ใช่จะมาแสดงตัว มาปรากฏ มาหลอก มาหลอน มาโน่น มานี่ มาเป็นอะไรต่ออะไร มันเป็นไม่ได้ เราฝันแล้วคนอื่นจะมาเห็นฝันของเราไหม ไม่เห็น คนอื่นจะมาเห็นฝันของเราไม่ได้ ไม่มีคนอื่นมาเห็นฝันของเราฉันใดก็ฉันนั้น เราจะมานั่งเพ่งแล้วก็ไปเห็นฝันของเขา มันก็เป็นการคิดปั้นฝันของตัวเอง แล้วนำมาหลงว่าเป็นของเขานั่นเอง และอีกอย่าง ตัวฝันเอง ตัวจิตของเราอย่างนั้นอย่างนั้น มันจะไปแหย่คนอื่นก็ไม่ได้ มันไปหลอกคนอื่นก็ไม่ได้ วิญญาณของคนนี่ เช่นว่าพ่อแม่ ลูกเต้า ผัวเมีย พี่น้อง คู่รักกัน ตายจากกัน มันรักกัน มันก็ต้องคิดถึงกัน อยากพบกันแน่ๆ เพราะฉะนั้น ถ้าวิญญาณมันมาหากันได้ มาปรากฏตัวได้ หรือมาหลอกกันได้ มันมาหากันวันยังค่ำ เราจะพบกับผีวันหนึ่งตั้งเท่าไหร่ จะพบกับวิญญาณวันหนึ่งตั้งเท่าไหร่ล่ะ มากมาย พ่อแม่พี่น้องคนที่รักกับเราก็ต้องอยากมาหา อยากมาคุยมาพบ แล้วมันเป็นวิญญาณล่องลอยด้วย มันก็มาง่ายๆ มันไม่มีอะไรกั้น เราท่านนี่ไม่ต้องเป็นอันทำงานอะไรหรอก เพราะผีจะมาหาทีละ5ทีละ10เลย นั่งอยู่กับวิญญาณนี่แหละ จะไปไหนก็คนรักกันและวิญญาณมันก็ไม่มีงานอะไรแล้ว วิญญาณปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้อง เมียผัวเพื่อนพ้อง มันก็มาหาคนกันยกใหญ่เท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่ามันไม่มีใช่ไหม ไม่มีหรือมีน้อยยิ่งกว่าคนเป็นๆที่ยังไปมาหาสู่กันเสียอีก นี่ถ้าเผื่อว่าวิญญาณจะมาหานั้น มันมาหาง่ายด้วยตามจริงนะ เพราะว่าไม่มีงานอะไร แล้วมันก็รักกัน แล้วมันก็มาได้ง่ายได้เร็วด้วย เหมือนกับความคิดของเรา เรารักกับใครเรายังคิดถึงเขาบ่อยๆ จิตมันก็ไปหาเสมอๆบ่อยๆ จิตเวลามันตายแล้วมันไม่มีอะไร ก็ต้องมาหาดั่งเช่นนี้แหละเหมือนกัน บ่อยๆเหมือนกัน แต่ที่จริงแล้วมันไม่เห็นมาบ่อยล่ะ ตายไปแล้วก็หายไปเลย มีใครบ้างได้พบ พ่อตายไปก็มาหา แม่ตายไปก็มาหา มีใครบ้างล่ะ ที่ได้ต้อนรับผีพ่อผีแม่ ผีพี่ ผีน้อง ผีเพื่อน ผีคู่รัก ไม่มีใช่ไหม และที่มีก็บอกได้เลยว่าเป็นผีหลอกหรืออัตตาตัวเอง จิตตัวเองปั้นหลอกตัวเอง มีอีกอย่าง มีมากเสียด้วย คือพ่อตายแม่ตายแล้วก็ฝัน ฝันถึง แล้วบอกเขามาหา แท้จริงตัวเองเป็นเอง ตัวเองน่ะไปคิดถึงเขา จิตตัวเองปั้นเขาขึ้นมาฝัน แล้วบอกว่าเขามาหาตัว คิดให้ดีๆ ดังนี้เป็นต้น มันกลับกันอยู่อย่างนี้ แล้วคนก็หลงผิดกัน ที่จริงตัวเองฝัน ถึงแม้จะรู้สึกว่าตนไม่ได้คิดถึงเลยสักนิดก็ตาม แท้ๆมันก็ยังคือจิตลึกๆ หรือจิตใต้สำนึกของเราเองนั่นเอง มันประวัติระลึกปั้นภาพเขาขึ้นมา และแล้วมันก็เป็นฝัน ที่เอาอะไรต่างๆเหล่านี้มาอธิบาย เพื่อจะได้คลายใจ สิ่งที่มันไม่มี ก็จะได้ไม่ไปนั่งปั้นนอนปั้น นั่งยึดนอนถือว่ามี เราปลดปล่อยได้ เหมือนกับเราปลดจิตที่หลงรสอร่อยอบายมุขบ้าง กามบ้างออกไปจากใจ ให้เข้าใจจริงๆด้วยปัญญา และแล้วล้างความติดยึดจากใจให้สะอาดเป็นที่สุด ซึ่งก็จะเข้าใจหรือเห็นตามยากกว่าความหลงในอบายมุขในกามก็แน่นอน เพราะมันเรื่องขั้นจิตวิญญาณขั้นอรูป เป็นสุขุมรูปกว่า เมื่อปล่อยไปได้ล้างสะอาดไปหมดแล้ว ก็คือไม่มีสุญญตา ใครโง่หลงก็หยิบขึ้นมามีอัตตา หรือใครยังไม่รู้ยังยึดอยู่ มันก็มีอยู่ในโลก ความมีมันใช่จะหมดไปจากโลก เพราะอวิชชายังไม่หมดสิ้นไปจากโลก จึงจะพูดว่าไม่มีในโลก ทั้งๆที่มันเห็นสิ่งไม่จริงออกปานนี้ มันจะกลายเป็นความเห็นนัตถิไม่มีไป เพราะมันยังมีความมีอัตถิจริงๆไปตามเรื่องของเขา เท่าที่เขามีภูมิรู้มากรู้น้อย ล้างได้มาก ล้างได้น้อยตามความเป็นจริงอยู่